นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สมเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ สิบแปด ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันจันทร์ขึ้นหกค่ำเดือนอ้าย ปีเถาะนะครับ วันนี้เหมาะแก่การมงคลสีความสำเร็จของวันนี้คือสีโทนดำสีม่วงแก่สีเปลือกมังคุด สีอับโชคของวันนี้คือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนกทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศหรดี <coughs> หรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือนิลพลอยสีดำหินสีดำ เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกิณีในชื่อคือสระทุกตัวและออ่าง เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตบตักทอฐานตบโททอพุทเท่าและนอนเนน เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงและนอนหนู เลขมงคลวันนี้เลขแปดเลขหกและเลขเจ็ด Mindset วันนี้ ปราดรจนาสัจธรรมของชีวิต ไว้ว่ายามบุญมากาไก่กลายเป็นหงส์ยามบุญหลง หงส์เป็นกาหน้าฉงน ยามเงินมีหมูหมากลายเป็นคน ยามเราจนคนเป็นหมาน่าเจ็บใจ ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ